นี้เป็นสถานที่ พระคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมืองไวสาลีค่ะ เรามาเข้าเฝ้าด้วยเครื่องสักการะหลากหลายนะคะ อันเป็น อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาด้วย ดอกไม้ของหอม แล้วก็สายทองใช่ไหมคะ สายทอง นะคะ ผ้าไหม ที่มีดอกไม้ เป็นสีทองประดับตกแต่ง รวมทั้งดอกไม้อลังการทั้งหลายเหล่านี้นะคะ เพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัยอันเลิศ พระธรรมอันเลิศ และหมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศ เพื่อเป็นปัจจัยแห่งปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและความสุขเข้าถึง สมาธิและที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยง่ายโดยพลันค่ะ ขอเราทั้งหลายจงมีจิตโสมนัสยินดีในมหากุศลทั้งสิ้นร่วมกันนะคะ กราบสาธุ สาธุ สาธุ ทุกทุกท่านเจ้าค่ะ ค่ะ